เจอทุ่นระเบิด 3 ลูก แต่เขมรบอกข่าวปลอม เกิดอะไรขึ้นชายแดนไทย คุณผู้ฟังครับ วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆชายแดนไทยกัมพูชา ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองครับ ทางกองทัพภาคที่ 2 ได้รับรายงานมาอย่างเร่งด่วนเลย ว่ามีความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของเรา คือเหตุการณ์มันเกิดตอนประมาณ 16 นาฬิกาของวันศุกร์ หน่วยทหารของเราก็ไปตรวจพบทหารกัมพูชาประมาณ 2-3 นาย ลักษณะการแต่งกายคาดว่าน่าจะเป็นหน่วย BSQ ซึ่งเข้ามาดักซุ่มและตรวจการฝ่ายไทยเราครับ ตำแหน่งที่พบก็อยู่ทางทิศตะวันตกของเนิน 350 ตำบลบักได อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ใกล้ๆกับปราสาทตาควายเลยนะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันห่างจากแนวเส้นปฏิบัติการที่เรากำหนดไว้ เข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยเราประมาณ 100 เมตรเลยทีเดียว
100 เมตรนี่ก็คือล้ำเข้ามาในบ้านเราชัดๆเลยสิคะ แล้วทางทหารไทยเราได้ดำเนินการยังไงบ้างคะ แบบนี้เราจะปล่อยไปไม่ได้เลยนะ
แน่นอนครับคุณผู้ฟัง ทางทหารไทยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพลตรีไทยสุวอารีโฆษกกองทัพบก ได้ยืนยันว่าทหารไทยเราก็ได้ยิงขับไล่จนฝ่ายกัมพูชาเนี่ยต้องหลบหนีไป พอเรามั่นใจว่าพื้นที่ตรงนั้นปลอดภัยแล้ว หน่วยทหารของเราก็เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ครับ สิ่งที่เราพบหลังจากนั้นมันน่ากังวลมากๆเลยนะ คือเราพบทุ่นระเบิด PMN 2 จำนวน 1 ทุ่น บริเวณจุดที่เจอทหารกัมพูชาดักซุ่มอยู่ตรงนั้น พอหลังจากนั้นไม่นานชุดเก็บกู้ระเบิดก็เข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง ก็ไปพบทุ่นระเบิด PMN 2 เพิ่มอีก 2 ทุ่นครับคุณผู้ฟัง รวมกับอันแรกที่เจอก็เป็น 3 ทุ่นพอดิบพอดี ซึ่งทางข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า เป็นการวางใหม่ ในจุดที่ทหารกัมพูชา 2-3 นายนั้นเข้ามา ยิ่งไปกว่านั้น เรายังพบลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดอีก 2 ลูก และก็ตะปูเรือใบอีกจำนวนมากอยู่ในพื้นที่ด้วยครับ
นี่มันไม่ใช่แค่การล้ำเข้ามาธรรมดานะคะ นี่คือการเตรียมพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างเลยนะ การพบทุ่นระเบิดที่เพิ่งวางใหม่นี่มันหมายความว่ายังไงคะ
คือมันชัดเจนมากๆเลยครับคุณผู้ฟังว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างโจ่งแจ้งครับ ข้อตกลงที่บอกว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ณคืนวันที่ 28 กรกฎาคม อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ห้ามลุกคืบหรือล้ำเข้ามาอีก แต่นี่เราพบทหารกัมพูชา 2-3 นาย ซึ่งคาดว่าไม่ใช่ทหารปกติที่อยู่ในพื้นที่ แต่เป็นกำลังเสริมเข้ามา ล้ำเข้ามาในดินแดนเราถึง100 เมตร แถมยังมาวางทุ่นระเบิดใหม่ นี่มันไม่ใช่แค่การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเท่านั้นนะครับ ทางโฆษกกองทัพบกยังย้ำด้วยว่า การกระทำนี้มันย้อนแย้งกับท่าทีที่กัมพูชา พยายามบิดเบือนต่อประชาคมระหว่างประเทศอยู่ตลอด ว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายรุกราน ทั้งๆที่ความจริงและหลักฐานที่เราพบมันยืนยันได้เลย ว่ากัมพูชาต่างหากที่กระทำการรุกราน และละเมิดข้อตกลงต่างๆ รวมถึงยังละเมิดอนุสัญญาออสตาวามาโดยตลอดด้วยครับ
นี่การละเมิดอนุสัญญาออสตาวาด้วยเรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะอนุสัญญานี้มีจุดประสงค์ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใช่ไหมคะ แล้วทางกองทัพบกของเราได้ดำเนินการส่งหลักฐานพวกนี้ให้ใครรับทราบไปแล้วบ้างคะ
ถูกต้องเลยครับ ทางกองทัพบกของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ส่งหลักฐานทั้งหมดนี้ให้กับคณะ IoT หรือคณะกรรมการชุดเล็กที่ดูแลเรื่องนี้ในอนุสัญญาออตตาวาให้ทราบถึงพฤติกรรมดังกล่าวของกัมพูชาแล้วครับ และยังได้แจ้งเตือนทุกหน่วยตามแนวชายแดน ให้เฝ้าติดตามการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาอย่างใกล้ชิดด้วยครับ คือประเด็นนี้มันชัดเจนมากเลยว่า ทหารกัมพูชาเข้ามา แล้วเรายิงไล่หนีไป แล้วเจอระเบิด PMN 2 ที่เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลตั้ง 3 ทุ่น แถมยังมีตะปูเรือใบอีก คือหลักฐานมันมัดแน่นมากๆเลยครับ
พอมีหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ทางฝั่งกัมพูชาเขาออกมาตอบโต้อะไรบ้างไหมคะแบบว่าเขาจะยอมรับหรือเปล่าว่าทหารของเขาเข้ามาจริงๆอะ
ตามความคาดหมายเลยครับคุณผู้ฟัง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมกัมพูชา ก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยทันทีเลยครับ เขายืนยันว่ารายงานที่สื่อไทยนำเสนอ โดยอ้างว่าทหารกัมพูชาถูกจับได้คาหนังคาเขากำลังฝังทุ่นระเบิดในจังหวัดสุรินทร์นั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริง และเป็นข่าวปลอมครับคุณผู้ฟัง เขายังย้ำด้วยนะว่ากองทัพกัมพูชาไม่ได้ลุกคืบเข้าไปในดินแดนไทย และไม่ได้ลักลอบฝังทุ่นระเบิดตามที่กองทัพและสื่อไทยกล่าวหาแต่อย่างใดเลยนะ กระทรวงการละหอมกัมพูชายังยืนยันว่า พวกเขายึดมั่นและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างสองประเทศอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดครับ
นี่มันก็เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ ฝ่ายเรามีหลักฐานชัดเจน แต่เขาก็ปฏิเสธแบบไม่ลังเลเลย แล้วอย่างนี้เรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะมีท่าทีที่ดีขึ้นมันจะยังไงต่อไปค่ะ
นั่นแหละครับคุณผู้ฟังคือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะก่อนหน้านี้ในที่ประชุม RBC หรือการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ซึ่งมีกองทัพภาคที่ 1 ของไทย กับภูมิภาคทหารที่ 5 ของกัมพูชา ก็เพิ่งจะได้ข้อสรุปที่ดีเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่กัมพูชายอมรับที่จะร่วมมือกับไทยในการเก็บกวาดทุ่นระเบิดครับ ไม่ใช่แค่เรื่องทุ่นระเบิดนะ ยังรวมถึงเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วย ซึ่งดูเหมือนเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลย และคาดกันว่าท่าทีที่ผ่อนคลายนี้อาจจะเชื่อมโยงกับการที่เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา ทางไทยได้ส่งหลักฐานการละเมิดต่างๆ เข้าสู่คณะกรรมการชุดเล็กของอนุสัญญาออตตาวาไปแล้วครับ
แสดงว่าไทยเราก็พยายามหาทางออกผ่านเวทีระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณผู้ฟัง ท่านรัชชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆประเทศ ก็ได้เปิดวงสนทนากับสื่อมวลชน ทั้งไทยและต่างประเทศ เพื่อชี้แจงการดำเนินการที่ว่านี้ โดยเฉพาะการประท้วงในระดับต่างๆ ประเด็นเรื่องการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของกัมพูชา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือ 1 คือเอาแม่อำนาจอธิปไตยของไทย 2 คือละเมิดข้อตกลงหยุดยิง 3 คือละเมิดอนุสัญญาออตตาวาครับ ทางการไทยเราก็ได้นำคณะทูตลงพื้นที่พิสูจน์ข้อเท็จจริงถึง 2 ครั้งเลยนะ และพบหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงการกระทำของกัมพูชา จนกระทั่งมีรายงานล่าสุดว่าฝ่ายกัมพูชามีท่าทีที่ผ่อนปรนมากขึ้น ที่จะร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด แม้ว่าเขาจะยังคงปฏิเสธว่ากัมพูชาไม่ได้วางทุ่นระเบิดใหม่ แต่ก็ตกลงที่จะสำรวจร่วมกับประเทศไทย เพื่อกำหนดพื้นที่เร่งด่วนตามแนวชายแดน ที่ควรทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลครับ
ก็น่าคิดนะคะว่าเขายอมร่วมมือการเก็บกู้แต่ก็ยังยืนยันว่าตัวเองไม่ได้วางนี่มันดันไงกันนะคะ
นั่นแหละครับคุณผู้ฟังซึ่งประเด็นนี้มันก็ยังคงสร้างความตึงเครียดอยู่ แต่ในอีกมุมหนึ่งทางกัมพูชาก็ออกมาแถลงตอบโต้อย่างดุเดือดเลยนะครับ โดยนายรีทุชลัมเตีย ซึ่งเป็นอาวุโสและรองประธานคนแรกของสำนักงานปราบปรามทุ่นระเบิด หรือ CMMAA ของกัมพูชา ได้อ้างว่าเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา เขาได้ประชุมออนไลน์กับประธานอนุสัญญาออตตาวาคือคุณอิชิกาวะโตมิโกะ แล้วเขาก็ได้ชี้แจงข้อกล่าวหาของไทยที่ว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ ว่าเรื่องนี้ไม่มีมูลความจริงและขาดหลักฐานที่น่าเชื่อถือครับ
เขาก็ยังยืนยันหนักแน่นเหมือนเดิมเลยนะคะ
ครับ เขายังได้เน้นย้ำถึงความสำเร็จของกัมพูชา ที่ได้เปลี่ยนพื้นที่ที่เคยมีทุ่นระเบิดปนเปื้อน ให้เป็นเขตปลอดภัยสำหรับการพัฒนาได้สำเร็จ และช่วยชีวิตพลเมืองไว้มากมาย รวมถึงกัมพูชามีบทบาทเป็นผู้นำระดับโลกในการต่อต้านทุ่นระเบิด และได้แบ่งปันความเชี่ยวชาญ รวมถึงการฝึกอบรมให้กับประเทศที่ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดด้วย นายริชุตยังแถลงอีกว่า กัมพูชาได้รับการยอมรับจากรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาว่ายึดมั่นและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ และมาตรฐานของอนุสัญญาอย่างเคร่งครัด และได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งประธานอนุสัญญาถึง 2 วาระด้วย ในปี 2511 และ 2560 ครับ
นี่คือเขาอ้างว่ากัมพูชามีบทบาทสำคัญระดับโลกในเรื่องการต่อต้านทุ่นระเบิดเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับคุณผู้ฟัง เขายังบอกเลยว่า ในฐานะหนึ่งในประเทศที่มีทุ่นระเบิดมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก กัมพูชาได้รับการยอมรับว่าเป็นประเทศสำคัญที่ต่อต้านทุ่นระเบิด และมีส่วนให้เกิดอนุสัญญาออตตาวาเองด้วยซ้ำนายริทิสแถลงย้ำหนักแน่นเลยว่า กัมพูชาไม่เคยใช้ และจะไม่มีวันใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างแน่นอนครับ และนี่เลยเขายังอ้างอีกว่าข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยที่ไม่เป็นความจริง นอกจากจะทำลายชื่อเสียงของกัมพูชาแล้ว ยังทำลายเครดิตความน่าเชื่อถือของอนุสัญญาออตตาวาด้วยครับ คือเขาพูดไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับคุณผู้ฟัง
ถูกต้องครับคุณผู้ฟัง
ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ฝ่ายหนึ่งยืนยันว่ามีหลักฐาน อีกฝ่ายหนึ่งก็ปฏิเสธเสียงแข็ง พร้อมอ้างถึงบทบาทของตัวเองในเวทีโลก
ใช่ครับคุณผู้ฟังสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะเรื่องทุ่นระเบิดนี้ก็ยังถือว่าตึงเครียดอยู่ และยังคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ เพราะมันเกี่ยวพันทั้งอธิปไตยของประเทศ และข้อตกลงระหว่างประเทศด้วยครับ
ชวนกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันมะมินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ